สวัสดีครับผม <coughs> ก่อนไปทำงาน ที่จริงก็ออกไปแล้วแหละ ทุกวันแต่มัน ฟ้าครึ้มนะครับ เลยยังไม่ออกไป ยังไม่อาบน้ำด้วยซ้ำทำงานเพิ่งเสร็จ ทำงานบ้าน พูดหน่อยวันละเล็กละน้อยถ้ามีเวลา นะครับ มีเวลาที่เอื้ออำนวยนะครับ นะที่สะดวกนั่นแหละ ไม่สะดวกก็ไม่ได้พูดนะครับ คนเรานี่มันหลงสร้างนะ ผมก็เตือนอยู่บ่อยๆนะผมก็สามาเตือน ว่าอย่าไปสร้างอย่าไปหาอย่าไปสร้างอย่าไปหา ถ้าไปสร้างไปหามันไปฝึกกำลัง นะ มันไปฝึกกำลังของจิตอ่ะให้มันมีกำลังให้มัน แข็งกร้าวนะ แข็งกร้าวและหยาบ นะ หยาบกระด้าง ไม่ได้หมายถึง ใช้ชีวิตแบบหยาบกระด้างนะ แต่มันเป็นตัวข้างในอ่ะขึ้นมานะครับ เป็นความเป็นกูขึ้นมาน่ะนะเป็นอัตตาขึ้นมาน่ะ ความเป็นกูนั่นแหละมัน นะ เป็นตัวเป็นตนเป็น <coughs> ตัวนั้นแหละครับที่ต้องไป ชดใช้วิบากกรรม นะ ยิ่งไปสร้างนะมันยิ่งไปแช่อิ่มไปนอนเนื่องนะครับ นะ ไปนอนเนื่องไปแช่อิ่มนะมันจะหลงบอกว่ากูจบนะครับ มันจะหลงบอกว่า เรียนจบเลยแหละ มันจะบอกจบเหมือน กลายเป็นสายโลกิยะเลยครับ แต่มันไม่ได้จบตัวมันไง กูตัวนั้นน่ะ ที่อยู่ข้างในน่ะ มันจะกลายเป็นผู้บังคับบัญชานะครับ ผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุด <laughs> นะมันจะสั่งงานทหาร5 นายน่ะ มันจะกุมอำนาจทหาร5 นายนี้ไว้นะครับทหาร5 นายผมหมายถึง คือ รูปนี้เวทนานี้ สัญญาสังขารวิญญาณน่ะนะ นี่คือทหาร5 นาย นะครับ นั่นแหละ จะบงการ มันจะคอยดูคอยชำเลืองนะ คอยสังเกตสังกา นะครับ เพราะว่ามันกลายเป็น นายไง มันกลายเป็นเจ้านาย เป็นอัตตาเต็มพิกัด เหนือชาวบ้านชาวเมืองด้วยนะพวกนี้ นะนี่แหละ แบ่งนะ พวกนี้ ที่แบ่งศีลแบ่งอะไรเขานั่นแหละ แบ่งอาจารย์แบ่งลูกศิษย์อย่างนั้นอย่างนี้ข้างในน่ะนะ มันไม่ได้แบ่งตามโลกสมมุติธรรมดาไง แต่มันแบบ เจ๋งกว่าเขาอ่ะ คนเห็นนี่คลานกราบใจฟูนะ คนเอาเงินถวายนี่ใจฟูไปกับเงินนะไหลไปหมดแหละพวกนี้ ไหลไปกับอาการกิริยา ความไม่เที่ยงนั้นๆนั่นแหละนะ ไหลไปกับทหารห้านายนั่นแหละ บงการไง นะมันบงการ ถูกตอบสนองกับทหารห้านายนี่ปุ๊บมันก็ยึดปั๊บ เป็นอย่างนั้นแหละครับ มันกลายเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับ ทั้งที่ทหารห้านายนี่ นะ ความเป็น สามัคคีความเป็นสามัคคีธรรมความเป็นมรรคเขามีอยู่นะครับที่เขาทำงาน เป็นกิริยาการที่กลมเกลียวกลมกลืนกัน สมัครสมานสามัคคี ของร่างกาย แล้วก็ ของเวทนา ของสัญญาของสังขาร ของวิญญาณนะ เขามีปกติหมดนะครับ ร่างกายนี้และ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ นะหรืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิด นี่มันเป็นตถตาเป็นตถาคตนี่มีอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่แรกก็หมายถึง ตั้งแต่เกิดมานู่นแหละ ได้มีการเสพคำนาม นะ แล้วก็เสพรูปนะ เสพคำนามเสพรูป เสพ รูปเสพนาม เข้ามานั่นแหละนะ เข้ามาเป็นความจำได้นั่นแหละความจำได้หมายรู้นะ อันนี้คือพ่ออันนี้คือแม่ นะ อันนี้คือกู นี่ คือกูนี่คือบุรุษนามที่หนึ่ง นะ มันจะถูกสร้างมาเลย มันจะถูกสร้างมาอัตโนมัติ ของธรรมชาติในภาษานั้นๆนั้นๆนะในคำนามในรูป ที่เรามองเห็นน่ะ แล้วก็ใส่นามลงไปน่ะ ถูกสรรสร้างแต่มีสิ่งหนึ่งอ่ะ ตัวนี้แหละครับ ยึดเอาหมดอ่ะยึดเกาะเอาหมดครอบครองเอาหมดนะครับ เป็นของกู เป็นตัวกูนะ นี่แหละครับมันก็เลยเป็นกูนะเป็นบุรุษนามที่หนึ่งเลยตัวนี้กลายเป็นบุรุษนามที่หนึ่ง นะครับ พอมีบุรุษนามที่หนึ่งมันก็มีบุรุษที่สองมีบุรุษที่สามใช่ไหม นะ เพราะว่ามีกูไง มีกูก็มี มึง มีมึงแล้วก็มีเขา เขาเรียกว่าไอนะมีไอ I แล้วก็ you you แล้วก็ he หรือ she นะครับ เรา มึง เขา นั่นแหละครับ มีฉันแล้วก็มีเธอ แต่มีสิ่งยึดอยู่ในนั้นเป็นกู เป็นเรื่องจริงเรื่องจังไปหมดนะครับ ครอบครองสิ่งต่างๆมาไว้นะ ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าอัตตา นะครับ อัตตาผู้ที่จะไปต่อนั่นแหละ อัตตาตัวตน นะ เรียกว่าสัตว์นั่นแหละครับนะ สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขานะครับ มันก็ ที่มามันเป็นอย่างนี้นะครับ มันจึงมีขึ้นมาไง แต่วันหนึ่งท่านอาจารย์วิทย์มาบอกว่ามันไม่มีหรอก มันสร้างเองลงเอง นี่ ก็พากันไม่ยอมรับพากันรับไม่ได้เพราะว่าสร้างมาเป็นอนุสัยแล้วนี่ พากันสร้างพากันหามาเป็นสิบสิบปี บางคนนะ10 20 ปีก็หาอยู่งั้นแหละ นะ ยิ่งหา ก็คือสร้างนั่นแหละ ยิ่งสร้างก็ยิ่งหลงนะครับ ยิ่งสร้างก็ยิ่งสร้างอนุสัยให้ตัวเอง ให้ติดนิสัยในการหาในการอยากรู้อยากเห็น อยากได้ธรรมะอยากได้ภาษาธรรมมาสอนคนตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ นั่นแหละครับทั้งที่ตัวเองยังไม่จบตัวเอง แต่ประกาศบอกไว้ว่าจบกิจ พอจบกิจแล้วพอแสดงธรรมะออกมาเนี่ยตีการย้อนแย้งหมดเลย นะครับ นี่แหละผมเห็นแบบนี้แหละครับครูบาอาจารย์ทุกที่ นะครับ เว้นไว้แค่ช่องเดียวท่านอาจารย์วิทย์แค่นั้น นะ ที่ มีความเป็นกันเองที่สุดแล้วนะ ที่ไม่มีความเป็น แบ่งแยกคนนะ ก็เรียกว่าเรียบง่ายพอเพียง นั่นแหละครับ นะพวกท่าน ใครรู้จักก็จะรู้จักนะใครรู้จักตัวจริงย่อมรู้จักนะครับ ไม่ใช่แบบ แค่เห็นด้วยตาก็ เห็นด้วยตาทางโทรศัพท์ก็ ไปฟันธงอะไรง่ายๆมันไม่ใช่แบบนั้น อย่างคำที่เขาเรียกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะมันต้องพิสูจน์นะครับ สิบตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำนะ มือคลำก็ ไม่เท่าพิสูจน์ให้มันประจักษ์แจ้งว่ามันคืออะไร กันแน่นะครับ ต้อง เห็นด้วยตนเองประจักษ์แจ้งด้วยตนเองปัจจตังด้วยตนเอง นะครับที่ตัวเองนั่นแหละ ประจักษ์แจ้งที่ตัวเองเมื่อไหร่ ถึงจะเห็น ว่าท่านกล่าวถึงเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรกันแน่ ว่าด้วยเรื่องความไม่เที่ยงนั้นเป็นยังไง นะ มันเป็นทุกข์นี่เป็นยังไง อนัตตามันยังไงกันแน่ ทำไมของพวกท่านทำไมมัน ไปปฏิเสธไตรลักษณ์ แต่พูดนี่ไตรลักษณ์ มันเป็นความไม่เที่ยงอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกช่องพูดหมดเลย แต่กลับปฏิเสธทีนี้เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้เห็นความจริงกันเหรอครับ ปฏิเสธ ให้เขาไปทำนู่นทำนี่ กลายเป็นปฏิเสธความคิดไปซะงั้นเอา ก็ในเบื่อบอกว่าเป็นอนิจจัง ก็เป็นอนิจจังก็คือเป็นอนิจจังนั่นแหละ แต่ไปปฏิเสธทำไมล่ะ แล้วไปตามทำไมล่ะมันก็ ติดทั้งสองอย่างนั่นแหละเมื่อปฏิเสธมันก็ตาม พอไม่ตามมันก็ปฏิเสธก็เป็นซะอย่างนั้นอ่ะคน มันก็หลงเล่นในความคิดอยู่ดีอ่ะ แต่ละช่องสอนกันเรื่องความคิดความคิดความคิดทั้งนั้นบอกเห็นความคิด เห็นยังไงเห็นความคิด ไม่ได้เห็นความเป็นอนิจจังเหรอครับ ท่านเต่าท่านตุ่นทั้งหลาย ผมนี่ขี้เกียจจะบอกจริงๆเลย แต่ก็ต้องบอกนะ บอกตามหน้าที่นั่นแหละ นะ พวกท่านนะ นี่แหละไปสร้างแบบผิดๆความเห็นผิดนะครับแบบมิจฉาทิฏฐิ ความเป็นมิจฉาทิฏฐินั้นคลองกายคลองใจหมดมันก็เลยเป็นอย่างนั้น ตัวมิจฉาทิฏฐินั่นแหละครับ มีความเป็นอวิชชา นะครับคือความไม่รู้ความโง่เง่าเต่าตุ่นนั่นแหละนะ มันก็ฟุ้งไง ฟุ้งไปเล่นในความคิดนั่นอีก พอไม่อยากฟุ้งก็มานะไงทีนี้ ไปรู้เอาไปตั้งไว้อะไรต่างๆนั่นแหละแล้วคอยรู้คอยหาอีกทีนี้ไปเรื่อยพวกนี้ หาอ่านหาจำ หาท่องตรงนั้นตรงนี้คำนู้นคำนี้บาลีเอามาใส่เทียบเคียงสารพัดนะ ผมรู้หมดแหละคำทุกคำที่พวกท่านเอามาเทียบเคียงพวกท่านเอามาตรงนั้นตรงนี้ จากหลวงปู่หลวงตาทุกที่ นะ ไม่มีใครกล้าให้พระพุทธเจ้าหมดจิตหมดใจหรอก มันถึงจบกันไม่ได้นะครับมันเคลียร์กันไม่ได้ มันถึงแบ่งแยก แบ่งแยกโยมแบ่งแยกฆราวาสแบ่งแยกผู้ชายผู้หญิง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นแหละคนเรานะ มีแต่กูทั้งนั้นแหละ กูเต็มเต็มเปาเลยพวกท่านทั้งหลายนะ กูนี่มันต้องทำลายตัวมันนะครับ ให้มันอ่อนกำลังลงนะไม่ใช่มันแข็งกร้าวให้มันเหนือชาวบ้านชาวเมืองไม่ใช่ นะครับ ให้มันหมดไปเลยอ่ะอ่อนกำลังลงจนหมดจนหาย จนดับคาตาไปเลยนะ แบบพระพุทธเจ้าพระองค์เห็นนั่นแหละ นะครับต้องเห็นแบบพระพุทธเจ้าเห็นเท่านั้นนะครับ นะครับ เงาจิตตนนั้นนะ นั่นแหละ เมื่อดับจึงไม่มีที่เกิดไม่มีที่จุติไม่มีที่ไปอะไรทั้งสิ้น จะเห็นความจริงทั้งหมด หลงทั้งโลกนั่นแหละ จะเกิดการทวนเห็นอีกนะ ทวนสิ่งที่เป็นมิจฉาและสิ่งที่เป็นสัมมานะครับ ในเมื่อทวนเห็นแบบนั้นมันก็เป็นเช่นนั้นเองนะในการทวนมันทวนด้วยอะไรครับมันทวนด้วยความคิดนี่แหละ คนเรามันก็ต้องมีความคิดเพื่อทวนธรรม เพื่อทวน ธรรมขันธ์ นะครับ เพื่อจะเห็นแจ้งจางป่างนั่นแหละ มันต้องเป็นอย่างนั้นทวนช้าทวนเร็วก่อนแล้วแต่คนนะไม่เหมือนกัน บางคนเป็นแนวปัจเจกเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่จะมาสอนใครนะเขาไม่ได้ประวารณาตนมา ตั้งแต่แรก เขาก็เรียกว่าจบได้เฉพาะตน นะ แต่เขาเห็นคนหลงทั้งโลกแล้วเขาก็ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วเขาไม่มีหน้าที่ เป็นอย่างนั้นแหละ แต่บังเอิญผมมีหน้าที่ครับมา ส่งเสริมช่วยกองทัพธรรมท่านอาจารย์วิทย์ ก็ต้องมาทำหน้าที่นะครับ แล้วก็ต้องปัจจัตตังด้วยตัวเองด้วยว่าทำหน้าที่ได้นะครับคือส่วนโลกได้คือส่วนทุกครูบาอาจารย์ทุกที่ได้ ส่วนได้หมดนะครับ เห็นเขาเรียกว่าเห็นลิ้นไก่แหละ พวกท่านอ้าปากพาดหัวข้อคลิป อะไรต่างๆเนี่ยทะลุหมดนั่นแหละครับ ยิงทะลุเห็นยันลิ้นไก่ เป็นอย่างนั้นแหละ จะหลงอะไรจะพูดไปแนวไหนแล้วจะนะ เห็นหมดแล้วครับตรงนี้ กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้ที่เขา เห็นแล้วนะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว นะครับ นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อคนเขา ได้เห็นสว่างแล้วกระจ่างแล้วเขาก็ ไม่รู้จะอะไรยังไงอ่ะ มันเฉยมันปกติไปแล้วมันใช้ชีวิตแบบธรรมดาไปแล้ว มันไม่อยากยุ่งกับใครแล้วตรงนี้ แต่ยุ่งได้เหมือนเดิมตามเหตุตามปัจจัย รำคาญไหมอยู่กับโลก คนที่มา รู้จักหรือคนที่มาเกิดในครอบครัวหรือคนที่มาเป็นญาติพี่น้อง อะไรก็แล้วแต่ เป็นญาติธรรมอะไรก็ถ้ามันไม่ balance กันมานะ มันก็จะต่อต้านกันเป็นธรรมดานะครับ เวทนานั้นมันก็เกิดเป็นธรรมดา มีความพอใจไม่พอใจเป็นธรรมดาและวางเฉยเป็นธรรมดา ก็เป็นของมันอย่างนั้นมีทุกข์มีสุขมีเฉย นะครับ ต้นขั้วเพราะสัญญาจำได้ไง นะ สัญญาจำได้ก็มีความคิดนะ ก็เป็นวิญญาณความรู้สึก รับรู้อะไรต่างๆปกติ ก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ ตาหูจมูกลิ้นกาย ยุงกัดก็คันนะ นั่นแหละ วิญญาณก็ทำหน้าที่ ใช่ไหมล่ะ กายก็ทำหน้าที่เก่า เป็นอย่างนั้นอ่ะเวทนาก็พอใจไม่พอใจ อันเดียวกันนั่นแหละแล้วแต่ใส่ไปว่าพอใจหรือไม่พอใจ หรือเฉยๆเป็นอย่างนั้นแหละครับนี่ธรรมชาติตถาคต แล้วก็มันเป็นเช่นนั้นเอง คุณจะไปปฏิเสธเอาอะไร ไปปฏิเสธก็คือหลง ปฏิเสธก็แสดงว่าท่านไม่ได้เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ไปไหลตามการกระทำนั้นๆ ก็ ไม่ได้เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ก็คือหลงนั่นแหละ หลงในราคะนั่นแหละปฏิฆะก็คือหลงอีก ไม่ใช่ทั้งสองอย่างตรงนี้ต้องเป็น ทางสายกลางครับ เรียบง่ายพอเพียง ไปเลย สม่ำเสมอนะครับ ตรงนี้ นะครับสัมมามรรคมีองค์8นั่นแหละ นะ ฟังรู้เรื่องฟังเข้าใจทุกอย่างลงใจทุกอย่างนั่นแหละ ที่ ถ้ายุคพุทธกาลก็ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวนั่นนะคือเห็นตามนั้นแหละเห็นความเป็นเช่นนั้นเองเห็นตามที่พระองค์บอก ที่พระองค์ชี้ให้ สาวกของพระองค์เห็นนั่นแหละ <laughs> เป็นเรื่องง่ายแสนง่าย แต่ไปทำให้เป็นเรื่องยากทีนี้พอเป็นเรื่องยากก็ อัตตาก็พอกพูนไงครับ ไปนอนเนื่องนะ แล้วคอยออกมาพ่นมาสอนธรรมะกัน ในรูปแบบวิธีการต่างๆทีละทีนี้ นะมิจฉาทิฏฐินะครับเหล่านั้น นะ เมื่อมรรคไม่แข็งแรงมันก็ไม่มีทางเห็นนะครับ ท่านอาจารย์วิทย์ท่านก็พูดเรื่องมรรค เพื่อจะตบให้ทุกคนเข้ามาหามรรค นะมรรคมันจะได้มั่นคงแข็งแรงนะครับทางสายกลางของ พระพุทธเจ้านั่นแหละครับ สัมมามรรคมีองค์8นะ นี่พระองค์ก็ปูทางไว้แต่แรกอยู่แล้วแบบนี้ แต่พวกท่านกลับ มาพลิกเกม มาพลิกเกมออกจาก ทางสายพระพุทธเจ้าหมดเลย ทุกครูบาอาจารย์ทุกที่นะครับ สืบทอดกันมา 2,000 กว่าปีหลงกันมา จนทุกวันนี้ นะครับ เป็นอย่างนั้นแหละ ก็เลยหลงกันไปหมดอ่ะตอนนี้ หลงสีเสื้อหลงแสงสีสีวิไลกันนะ แสงสีสีวิไลผมก็ไม่ได้หมายถึงผับบาร์เทคหรอกนะผมหมายถึงวัดโบสถ์วิหารถ้ำผ้าเหลือง หลงแสงแบบนี้พวกท่านทั้งหลาย หลงแสงสีสีวิไลนั่นแหละหลงความโก้หรูความไฮโซ ในตรงนั้น หลงเงินหลงทองเป็นพระเจ้านะ ผมนี่อยู่ไงก็อยู่ได้อะนะ ไม่มีเงินก็อยู่มีเงินก็อยู่ก็งั้นน่ะ ก็ใช้ไปมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้ ตามเหตุปัจจัยของมันนะครับ ใครเป็นมหาเศรษฐีก็เป็นอยู่แล้วนะ จะว่ากันทำไม ใครจนอยู่แล้วก็จนก็จนอยู่แล้วก็จะว่ากันทำไมจนอยู่ก็หาอยู่หากินให้มันกระเถิบฐานะให้พอดีพองามมันก็จะอยู่ตัวของมัน มันก็จะไม่โลภแล้ว อันนี้สำหรับคนโลกโลกนะ แต่สำหรับผมเหรอก็ อยู่เท่านี้ก็ สงบของผมอยู่แล้วอยู่แบบสมถะอยู่แล้วผมก็พอเพียงอยู่แล้วนะ ผมไม่ต้องการดิ้นรนที่จะไป อะไรมากมาย ไปดิ้นรนไปครอบครองวัด ศาลาโบสถ์เพื่อจะเป็นเจ้าสำนักคือไม่เอาอะนะ เบียดเบียนตัวเองซะเปล่านะต้องไปรับผิดชอบ ภาระ อะไรแบบนั้นคือเขาเรียกว่าหมดภาระตรงนี้นะหมดภาระที่ต้องแบก มันวางในตัวของมันหมดแล้วนะ ไม่ต้องไปพิจารณาว่าปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง อยู่ในลมก็ดีอยู่ในนู่นในนี่การฟังธรรมะแล้วไปคิดเอา โอ้สารพัดละเพที่จะหลงกันไป นะครับ มีแต่กูกูกูพอกพูนกูขึ้นมาทั้งนั้นแหละ ทั้งที่ประมาทในธรรมตามช่องต่างๆสอนไปเรื่อยประมาทไปเรื่อย ทั้งที่ประมาทจากท่านอาจารย์วิทย์ไปก็ดีนั่นก็หลงหมด ไปหาจับกันต่อนะ จับกันต่อเกาะเกี่ยวกันต่อที่อื่นวิ่งไล่หา ใหม่อีก ไปเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ใหม่อีกวนเวียนใหม่อีกนะ ไม่จบไม่สิ้นครับ นะเปรตบ้างอสุรกายบ้าง พรหมบ้างอรูปภพบ้างล่ะ อินพรหมยมยักษ์ทั้งหลายนั่นแหละ ใช่หมดแหละพวกนั้นนะ คือหลงไง นะพระอินทร์ เวสสุวรรณถ้าไม่หลงจะไปอยู่งั้นเหรอครับ ไม่หลงก็คือจบภพจบชาติไงไม่ต้องไปเสวยวิบากกรรม ยังไปเสวยวิบากการเป็นภูตผีปีศาจอยู่ในนั้นคนกับไปกราบไหว้ คนไปกราบไหว้เกิดเป็นคนโชคดีจะไปกราบไหว้ของอย่างนั้น ไปหลงของอย่างนั้น ก็ต่ำตมไงครับทีนี้มืดบอดไงครับ และคนสอนนี่ก็ไปติดความเป็นภูตผีปีศาจ ยักษ์เทวดามารพรหม ก็มืดบอดอยู่ไง พอมาสอนคนในมิจฉาทิฏฐิก็พาเขามืดบอดอีก เนี่ยก็เกาะเกี่ยวกรรมกันไปเลย เป็นทายาทเป็นเผ่าพันธุ์เป็น แคว้นเป็นอะไรเป็นกองเลย เห็นมดไหมนั่นครับ เคยเห็นมดไหม เวลามันทำรังเป็นเผ่าพันธุ์อยู่ด้วยกันนะ เป็นทายาทเป็นเผ่าพันธุ์อ่ะมันไปด้วยกันหมดนะครับ มันเกาะเกี่ยวกรรมกันไปหมดไปเกิดด้วยกันหมดเลยนะ นั่นละเป็นอย่างนั้นล่ะ ที่พวกท่าน นะ ที่พวกท่านออกมาสอนตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ นั่นแหละ กองกันไปแบบนั้นแหละนะ มันจะอิสระได้ไง ปากพูดนี่อิสระอิสระ เอาไปพูดหมดเลยอิสระนี่ไม่รู้อิสระยังไงของพวกท่านทำไมเป็นอย่างนั้น อิสระแล้วทำไมมันหาไปไม่จบไม่สิ้นถ้ามันอิสระ หาไปเรื่อย อิสระนี่คือนี่ ทหารห้านายที่ผมบอก มันต้องเป็นชีวิต ที่อิสระเสรีแล้วนะ ปราศจากมาร ปราศจากมารในใจต้องสะอาดหมดจดหมดจดก็หมดจดจริงๆหมดจดความเป็นกูนั่นแหละครับหมดจดไม่ได้ก็จะหลง จะหลงเป็นเงาขึ้นมาก็นอนเนื่องหลงเป็นเงาขึ้นมาออกมานอนเนื่อง นอนก็ตื่นมาเรียนนอนก็ตื่นมาเรียนนะ นอนแล้วก็หลงรู้นอนแล้วก็หลงรู้นะ หลงจำหลงคิดหลงรู้ หลงอยู่ในนี่วนเวียนอยู่นะ แล้วก็เวทนา มันเล่นอยู่ข้างในนะครับ พวกนี้ สายอะไรต่างๆที่เขาบอกบรรลุธรรมบรรลุธรรมนี่พวกนี้เขาทิ้งแต่ ได้แต่กายโลกของความเป็นจริง แต่ในขณะที่มันไม่หมดตัวมันอะ หมดตัวมันอย่างสะอาดหมดจดมันก็เกาะกายอยู่ดีครับ เพราะมันไม่เที่ยง มันก็มาเกาะอยู่ในนี่นะทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมขันธ์ทั้งห้านี่นั่นหลงยึดอยู่ นะครับ มันหาทางจบให้ตัวเองไม่ลงเลย มันไม่รู้จะทำยังไงมันก็อ่ะ กูยอมไปเกิดนะตายน้ำตื้นนะ ท่านอาจารย์วิทย์นี่อยู่บนฝั่งนะ เรียกมาเรียกมา เตรียม เอาแขนนี่เอามือนี่คว้าเพื่อจะดึงขึ้นฝั่ง ก็ปรากฏว่าเห็นอะไรกลางน้ำครับ เห็นเงินใช่ไหมส่วนใหญ่จะเห็นเงิน ก็ตัดสินใจ เอาเงินตรงนั้น โลภนะครับ นั่นแหละก็จมน้ำตายก่อนเป็นอย่างนั้นล่ะ เพียรก็ไม่เพียรให้ถึงที่สุด เป็นอย่างนั้นแหละครับ หมดความเพียรซะก่อนตายกลางน้ำ เป็นอย่างนั้นล่ะข้ามฝั่งไม่ได้สักที่เลย ครูบาอาจารย์ 99.99 เป็นอย่างนั้นล่ะนะ เป็นกูไปเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นนะ <laughs> อยู่งั้นแหละไม่เคยตาย ผมจะบอกให้ ไม่รู้เกิดมาแต่ตอนไหนล่ะก็ไม่รู้นะ ถ้าจะพูดถึงในมิติต่างๆในมิติ ภพภูมินะ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่รู้หรอกเกิดมาแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะ นี่เอามารู้ตอน นี้ เกิดตอน คุณมีชีวิตขึ้นมานี่ นะ ถ้าแก่นแหละครับตรงนี้ มันเกิดตอนนี้แหละที่แก่นเนี่ย ปัจจุบันนี้ขณะนี้นี่แหละ เห็นได้มันก็ มา เห็นได้มันก็ดับนะ เห็นได้ก็สว่างมีสิ่งหนึ่งดับอันหนึ่งสว่างนะ ญาณปัญญานั่นแหละ นะญาณปัญญานี่จะ balance กันมาเองอ่ะ นะ จิตมโนวิญญาณดวงนั้นอ่ะมันยอมนะมันยอมจบภพจบชาตินั่นน่ะก็จะดีดญาณ จากปัญญาที่กระชากมันออกมานั่นแหละ นะ เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แต่ครูบาอาจารย์ทุกที่อะ ไปหลงต่อเถอะไม่ได้ว่าหรอกนะ หลงก็หลงไปนะ แล้วก็มาบอก อุตส่าห์ใจดีนะก็เป็นคนใจดีเนาะทำไงได้ พูดจาก็ต้องกวนๆแบบนี้นะ ใครรับไม่ได้ก็ไปช่วยไม่ได้นะครับ สาบส่งไปต่อเลย ใครรับได้ก็ฟังนะครับเพราะสไตล์มาแบบนี้สไตล์ธรรมชาตินักเลงธรรมอิสระนะครับนี่คือธรรมชาติของผม นะคือปฏิกิริยากรรม มาแบบนี้ ก็ต้องเป็นไปตามนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเช่นนั้นเองนะครับ เป็นตถาคตนะ แต่ผมเห็นครับ เห็นตถาคตนะเห็นธรรมชาตินั่นแหละ ธรรมชาติดำเนินการนะครับ แต่จะเห็นอย่างชัดเจนเหรอ มันก็ต้องดับตัวมันสลายตัวมันจนสิ้นซากนะ ครูบาอาจารย์ ท่านเต่าท่านตุ่นทั้งหลายนะครับ สวัสดีครับผม ไปทำงานแล้ว